เอา
สวัสดีครับรายการ Gggames TV กันครั้งนะครับวันนี้เราจะมาเล่น
ไปดูนี้
map Find the Button ภาคที่สอง ก็อยู่กับพี่ขวัญเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือไก่ทอดเออภาคหนึ่งยังไม่เล่นอ่ะแต่เราจะมาเล่นภาคสองเลย
ผมอยู่ข้างนอกนะครับผมกำลังทุบของเข้า
มัน bug bug เกิดข้างนอก โอเคก็เป็น map หาปุ่มหัวร้อนมาครับโอเค เราไปอ่านป้ายกันเลยดีกว่า มาป้ายแรกฮัลโหล นี่คือวินาทีที่จะหา ปุ่ม button แล้วก็ ใน map นี้จะมีทั้งหมดเดี๋ยว just ยังไม่ได้บอกให้ไปกันหยุด
มันจะตาย
ก็แล้วแต่ มีห้าด่านนะครับแล้วก็ให้ปิดมอนซะ
กี่
ใช่ไหม
ปิดแล้ว
In S level you will need โอเค หาปุ่มในในกล่องหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขอไม่แปลแล้วกัน <laughs> เขาก็มี channel เหมือนกันครับ ชื่อว่า Kenzie Gaming อย่าลืมไปดูนะอืม I dare you come to โอเค โชคดี เอาขอรัดเลยแล้วกันครับ เพราะว่า
ว้า
เราก็เข้าใจว่ามันเล่นยังไงโอเคหนึ่ง
เด็กน้อย
เลเวลที่หนึ่ง Nether นรก ไปไปแยกกันหานะ เอา Hit room
ไหน
His did you check it very well เฮ้ไม่มีอะไร
อะไรนี่นี่นี่
ไปหาปุ่ม
ของตายนั่นเนี่ย
คุณละ
ไม่ใช่ของ
ไปไปไปแยกกันหา
มองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ปรับเองใบนี่
ทำไม ไม่หนีบตรงนี้
เอ้าคนสุดละ
คนไม่
Hello it's me again
มืด
ไงนี่ชัดอีกครั้งเอ่อ ซึ่งผมว่ามันต้องอยู่แถวๆขอบแบบ ไม่ก็ข้างบนนั่นแหละ
มึน
มามาพาครัวกันดีกว่า
บ้า ปากตัวเล็กๆน้อยๆ
มันง่ายไป อืม บอกให้แยกกันหา
อุ้ยอย่าขึ้นไปเออฮะ
Is it sure up มองไม่เห็นนะครับ Common
สงสัยแต่ตรงนี้แหละไม่มีอะไรเลย
มันก็ไม่ใช่
เฮ้ย อ๋อ
หลังเสาหรือเปล่า
อ๋อ
ข้างบนใช่ไหม
ลาวา นั่นไง
ฮะ
เห็นละ
กล่องอยู่ข้างบน
ลาวาอยู่อยู่ข้างบน
เอากล่อง เอากล่องไว้ใช่ไหม
เออลาวาอยู่ข้างบนว่าเลย
โอเคมา ปักเลยปักตรงไดมอนด์
ปัก ปัดหวากแล้วลาวา
กดเลย
โอ้โชคดี เว้ย
ไปละเลเวลสอง ไปเลเวลสองเออ My Shop แปลว่าเป็นเมืองเมืองใน Minecraft นะครับ
ใจแมงมุม
มันต้องมีแมงมุมเกิดอยู่แล้วอ่ะ เขา
ไม่ใช่เล่นๆ
ตรงไหนแปลกๆเอาเลยโอ้เจอทีนที ไม่น่าให้ทำลายบล็อกมั้งแบบนี้ โอเคครับ อันนี้เขียนว่า you still falling
บ๊ายบายไม่เจอ โดนหลอก
อ๋อ พี่ว่าอยู่ไหนข้างบนล่ะพี่อยู่ข้างล่าง นี่ไงมันให้ลงมาข้างล่างนี่เลย เพราะว่าข้างล่างมันมีมันมีที่ปักไดมอนด์ไง
เฮ้ย หินมันเหมือนปุ่มเออหายากตอนนี้หินเหมือน
มันไม่ให้ขุดอยู่แล้วมันเป็นกล่องเขาบอก จะอยู่ในกล่อง กล่องมันก็คงไม่เปิดอะไรง่ายๆมัน
เก่งเข้าไปนี่
อีกด้านหนึ่งไงมันจะมีรูลง
ไม่มีรู้ด้วย อ๋อมี ขึ้นไม่ได้
ก็ขึ้นไม่ได้ไง
จะสื่อ
มันให้หาอยู่ในนี้แล้ว
รอ ทางไหนวะ
เฮ้ยยังไงเจอละ
เจอปุ่ม
ง่ายง่าย
เจอปุ่มบอก
อืมใช่ ว้าว follow me
แน่หรอ
ง่ายพี่ขวัญ โอเคไปหมายเลขสาม winter เดี๋ยวเดี๋ยวมีกล่อง snowball
มีอะไร
เดี๋ยว snowman Do you want to build a snowman สร้างทำไม snowman อืม หากล่องนะ ไปแยกกันนะพี่ขวัญ
มี เล็กๆ
มันต้องอยู่ในห้องนี้แหละ
อ๋อ
นี่ไง อ้าว บั๊กหรือเปล่าเขาลืมใส่ของหรือเปล่าหรือว่าเขาทำไม่เฉย อันนี้ไม่แน่ใจนะ
มืดไหม อืมเนาะ มองไม่เห็นนะ
ผมว่าเขาอาจจะลืมใส่ของแล้วล่ะ
ไม่ใช่
มันก็มีโอกาส เจ้าของแมปลืมใส่ของยังมีโอกาสอยู่
ไม่ใช่ นั่นไง
กูอันดี
ใช่
เช็ค เช็คในบ้านเหรอในบ้าน ในบ้านเข้ายังไง
เอาเปิดประตูเลย
ในบ้านในประตูอ๋อ
นี่ไง
เห็น
บ้านนี่ นี่
แล้วเห็นแล้ว นี่บ้านนี้
ไหนไม่เห็นประตู
เลยเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เห็นประตู
เจอแล้ว เจอปุ่มแล้ว
นี่แหละทางทางกลับทางคือทาง ทางไป
นี่ เลเวลสี่ Desert Desert Eagle ไม่ใช่ละ โอเค อันนี้มันจะมีคำใบ้นะครับ เขาอีกที in
ทาง
Arena Desert Arena เหรอ มันจะมีเป็นคำใบ้นะ Arena ฮัลโหลนี่ฉันอีกครั้ง มีป้ายตรงนั้น
มีอะไร
เดี๋ยวพี่เห็นพี่เห็นน้ำ
เด็ก ไหน
นี่ไง มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี
อืม อืม ตรงนี้นะอืม
อารีนา
เจอเจอป้าย เขียนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีออกไปออกไป
เจอป้าย
เออเห็นรู้
มันเขียนว่าอะไรเนี่ย
เออ
เขียนว่า
เออไม่ใช่นี่เดี๋ยวไปก่อนออกไปก่อนแป๊บนึงพี่ขอเช็คกล่องหน่อยมีอะไรไหม
ไม่มี
นี่ตรงนี้มันมันเขียนไว้ว่า นี่ไงกล่องเจอแล้วเจอแล้ว
ว่าอายุก็จะไปทางนั้นพี่เจนตามบทมา
พี่ได้กล่องแล้ว
ก็จะเอาก็ได้กล่องแล้ว
Arena Desert อืม
พี่เจนบอกว่าได้กล่องแล้ว
เออเอ้ยเดี๋ยวพี่เพิ่ไปกดปุ่มเอ้ยไปปักปุ่ม
ที่จริงก็จะได้ก้นแต่พี่เจนมาเสือก
เอามันเอาแล้วได้ก่อนได้หลังมันเกี่ยวอะไรกัน มันสำคัญที่เราได้ผ่านไอ้นี่เห็นแก่ตัวมันสำคัญที่เราได้ผ่าน
มันมีอะไร
มันสำคัญที่ได้ผ่านเว้ยมันไม่ได้สำคัญที่ใครได้ มาเรามาคำใบ้กันเลย เช็ค เอช ดี เฮาให้ไปในบ้าน ให้เช็คในบ้าน
ละก่อน เห็นละเห็นละไป
มีอะไร อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับบ้าน
เดี๋ยวอยากรู้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ นี่
ตรงไหน
นี่นี่
ตรงอ๋อโอ้โหง่าย อ๋อ เอช ดี อ๋อพี่นึกว่าบ้านมี มีแค่นี้ พี่นึกว่าเป็นทางออกนั่นตรงนั้น
นี่ล่ะ
ข้างหลังไงมันชอบอยู่ข้างหลังหมดเลย อืม
จบ จบแมป จบแมป
ง่ายชิบหาย โอเค โอเคครับ จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ โยน แล้วก็ไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับ อ่า เราได้ทีละคนเนาะ ท่านี้สวัสดีครับ